แม้มันมีคุณที่ต้องเดินคนเดียวลำพังอย่างตอนนี้ และต้องทนมองผู้คนรอบกายที่เขาสุขมากมายแต่ช่างมันเถอะนะเธอ ไม่ต้องสนกันหรอกนะ เดี๋ยวมันก็พ้นแค่เพียงไม่นานเดี๋ยวก็ชิน เพราะว่าชีวิตไม่เคยห่างเธอ ก็เลยไม่รู้ต้องทำยังไงไม่รู้เลย ฉันยังคงทำเหมือนตอนที่เรายังคงมีกัน อยากบอกว่าฉันคิดถึงแต่เธอ ทำเมื่อไรอยู่ที่ใดอยากรู้จะเป็นไง เมื่อไม่มีเธออยู่ข้างกันแล้วมัน lonely lonely day เห็นบ้างไหมได้ยินไหมเสียงใจฉันดัง ฉันหวังว่ามันจะดังพอที่จะส่ง ไปถึงเธอ ในที่ที่เราเคยมีกันเมื่อต้องไม่ครั้งก็คิดถึงเธอที่นี่ที่บอกไว้ว่าจะมีเพียงแค่เรานะอยู่จน have to go ได้ไหมเธอ อยากรู้ว่าเธอเป็นอย่างไรก็จะคิดถึงกันบ้างไหมฉันทำได้เพียงละเมอพร่ำเพ้อถึงเธอได้แค่นี้ girl ตื่นมาก็ไม่มีเธอ เพราะว่าชีวิตไม่เคยห่างเธอ ก็เลยไม่รู้ต้องทำยังไงไม่รู้เลย ฉันยังคงทำเหมือนตอนที่เรายังคงมีกัน อยากบอกว่าฉันคิดถึงแต่เธอ ทำเมื่อไรอยู่ที่ใดอยากรู้จะเป็นไง เมื่อไม่มีเธออยู่ข้างกันแล้วมัน lonely lonely day เห็นบ้างไหมได้ยินไหมเสียงใจฉันดัง ฉันหวังว่ามันจะดังพอที่จะส่ง ไปถึงเธอ
บนทางที่ฉันนั้นใช้เธอเดินในวันนี้อาจเหมือนกับวันวานแต่มันไม่ใช่หรอกเมื่อฉันไม่มีเธออยู่ข้างกันเหมือนเดิมข้างทางดอกไม้แค่บ้านก็ห่างไปไม่ว่าจะนานเท่าไรที่เดิมข้างกายของฉันยังต้องการ ฉันยังฝันว่าเธอจะกลับมาใช้ชีวิตข้างกันอย่างเดิมอีกครั้งหนึ่ง
ทำเมื่อไรอยู่ที่ใดอยากรู้จะเป็นไง เมื่อไม่มีเธออยู่ข้างกันแล้วมัน lonely lonely day เห็นบ้างไหมได้ยินไหมเสียงใจฉันดัง ฉันหวังว่ามันจะดังพอที่จะส่ง ไปถึงเธอ